เมื่อวันที่ 20 มกราคมที่ผ่านมา ณ วัดตะเคียน จังหวัดนนทบุรี ได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ มอบทุนการศึกษา พร้อมทั้งพิธีถวายมหาสังฆทานแด่คณะสงฆ์ 107 วัด ในจังหวัดนนทบุรี ซึ่งเป็นกิจกรรมบุญในโครงการธรรมยาตรากตัญญูบูชา มหาปูชนียาจารย์ พระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร พระผู้ปราบมาร อนุสรณ์สถาน 7 แห่งปีที่ 12 โดยภายในงานบุญพิธีได้รับความเมตตาจากพระครูวิสุทธินนทคุณ ดร.ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดนนทบุรี เจ้าอาวาสวัดไทรใหญ่เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ได้รับเกียรติจากนายจตุพร เสนีวงศ์ ณ อยุธยา สมาชิกสภาเทศบาลตำบลปลายบาง เป็นประธานฝ่ายฆราวาส จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นเป็นพิธีมอบทุนการศึกษาให้แก่โรงเรียนจำนวน 10 โรงเรียนในเขตพื้นที่จังหวัดนนทบุรี โดยท่านเจ้าภาพได้เป็นผู้แทนในการมอบทุนการศึกษาให้แต่ละโรงเรียน เพื่อเป็นการสนับสนุนเครือข่ายบ้านวัดโรงเรียนให้เกิดความเข้มแข็งค่ะ จากนั้นคณะสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลและปฏิบัติธรรมร่วมกันทำใจหยุดนิ่งผ่อนคลายตามเสียงฝ่ายนำนั่งสมาธิหลวงพ่อธรรมชโย ก่อนที่ผู้แทนพุทธศาสนิกชนจะได้นำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พิธีกล่าวคำถวายผ้าไตร พิธีกล่าวคำถวายค่ายานพาหนะ พิธีกล่าวคำถวายน้ำปานะ พิธีกล่าวคำถวายคิรานะเภสัช พิธีกล่าวคำอธิษฐานจิตตั้งเป็นผังสำเร็จ พร้อมกันนี้ท่านเจ้าภาพก็ได้น้อมถวายไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ส่วนเจ้าภาพชุดที่ 2 และ 3 ก็ได้น้อมนำไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ รวมถึงพุทธศาสนิกชนก็ได้ถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์พร้อมกันด้วยความปิติใจ ซึ่งภาพงานบุญถวายมหาสังฆทานแด่คณะสงฆ์ 107 วัดในครั้งนี้ เพื่อบูชาธรรม มหาปูชนียาจารย์ เป็นไปเพื่อการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เป็นการทำรงไว้ซึ่งศีลธรรมอันดีงาม ที่จะได้สืบทอดสู่อนุชนรุ่นหลังสืบต่อไป สำหรับพิธีถวายสังฆทานแด่คณะสงฆ์ในโครงการธรรมยาตรากตัญญูบูชา มหาปูชนียาจารย์
ศาสนาให้ยืนยาวจนถึงถาวรไปจนถึงปัจจุบันนี้
พระมงคลเทพมุนี สดจนทสโรพระผู้ปราบมาร
บุญกุศลใด
อนุสรณ์สถาน 7 แห่งปีที่ 12 ได้จัดถวายขึ้น 3 ครั้ง 3 จังหวัด ได้แก่จังหวัดสุพรรณบุรี จังหวัดนครปฐม และจังหวัดนนทบุรี รวม 368 วัดค่ะ
ได้มาร่วมกิจกรรมอันดี นั่นคือการถวายสังฆทานมหากุศล ในโครงการธรรมยาตราของ พุทธบุตรธรรมกายทั้งหลาย และก็ได้กราบอาราธนานิมนต์พระภิกษุสงฆ์จากอารามต่างๆถึง 107 วัด ถือว่าเป็นมหาสังฆทานอันยิ่งใหญ่ การจัดโครงการอย่างนี้เป็นการแสดงออกซึ่งความสมัครสมานสามัคคีของคณะสงฆ์ที่เราได้ ทำตาม คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นการปฏิบัติสืบต่อและอนุรักษ์ไว้ซึ่งคุณงามความดี อนุรักษ์ไว้ซึ่งหลักปฏิบัติของ พระพุทธเจ้าที่ทรงได้สอนเอาไว้ นอกจากนั้นวันนี้ก็จะเห็นญาติโยมสาธุชน กัลยาณมิตรทั้งหลายได้มาร่วมกันเป็นจำนวนมาก ก็เป็นการถือได้ว่าพระพุทธศาสนาของเรานั้น ได้ช่วยกัน นะช่วยกันทั้งฝ่ายบรรพชิตและฆราวาส ให้สืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้อยู่ดำรงคงไว้ถึง 5,000 ปีถ้วน ก็ขอเจริญพร
มีความปลาบปลื้มใจมากที่ได้มี ที่ทำบุญใหญ่ในวันนี้ถวายสังฆทานในวันนี้ของทางวัดธรรมกายที่มาจัดทำที่วัดตะเคียน ตำบลบางคูเวียง จังหวัดนนทบุรีถือว่า ดีมากเลยครับ ไม่มีข้อติเตียนอะไรเลยที่ว่าไม่ดี ทุกอย่างที่ทำการกระทำของที่ทำนี้ดีที่สุดแล้วครับชาวชุมชนนะฮะก็อยากจะให้มีจัด กิจกรรมอย่างนี้ทุกๆปีไปไม่อยากให้หยุดเลยเมื่อตอน เป็นโควิดกันก็หยุดไปหลายปีทุกคนก็คิดถึงกันนะครับ คิดถึงว่าเมื่อไหร่เนาะถึงจะหายจากโรคนี้โควิดแล้วก็ พระธุดงค์จะได้เดินมากันอีก ทุกคนก็อยากให้มาเขาก็ดีใจกันนะฮะ พอเขารู้ข่าวว่าทาง ธุดงค์ของวัดธรรมกายจะมาเนี่ย ทุกคนก็เตรียมรอรับ ดีใจนะครับชาวบ้านหรือว่าทุกคนน่ะที่มาร่วมงานเนี่ยเห็นพระมากันเยอะมากเนี่ยก็เป็นที่ดีใจนะครับเพราะว่าปกติแล้วก็จะไม่ค่อยได้เห็นพระเยอะขนาดนี้ แต่ว่าปีหนึ่งเนี่ยเราได้เห็นพระมากันเป็นจำนวนพันๆรูปเนี่ย พวกเราอ่ะก็ดีใจกันอยู่แล้วครับเพราะพวกเราก็นับถือศาสนาพุทธ นะครับและโดยเฉพาะผมเป็นสมาชิกสภาเทศบาลผมก็เป็นคนของพื้นที่ที่นี่ผมก็ บอกกับชาวบ้านว่าให้ช่วยกันดูแลอย่าไปอะไรนะเขามาเนี่ยเขาทำความเจริญให้กับพวกเรา
วันนี้รู้สึกดีใจมากนะคะที่ได้มานำเด็กนักเรียนมารับทุนในวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณโครงการนี้เป็นอย่างมากที่สนับสนุน โรงเรียนเทศบาลปลายบางวัดสิงห์ตลอดมา แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดี เจ้าของทุนทุกๆท่านที่เล็งเห็นความสำคัญของการศึกษา และส่งเสริมให้เด็ก มีความคิด มีศีลธรรม ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูง ทางโรงเรียนจะ นำทุนที่ท่านผู้ใหญ่ใจดีให้เนี่ยค่ะมาทำให้เกิดประโยชน์สูงสุด และต่อยอดให้กับเด็กดีวีสตาร์ทุกคน เด็กๆรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจนะคะ ที่ได้มามีส่วนร่วมตลอดเวลาที่จัดโครงการมาตั้งแต่วันที่ 18 ที่เด็กๆได้เข้าโครงการนะคะ เด็กๆก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ารู้สึกมีความสุข และทำให้เด็กรู้สึกว่าได้ปลูกฝังสิ่งที่ดีงาม เด็กๆอยากเข้าวัดมากขึ้น การที่ถวายสังฆทานพระที่ทั้ง107 วัดนะคะ เป็นความภาคภูมิใจแล้วก็ประทับใจมากค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยเวลาที่เราไปวัดนะคะ เราจะเห็นได้ว่าเราแค่ถวายสังฆทานพระแค่1รูป2รูป แต่วันนี้รู้สึกว่าเป็นงานที่มันยิ่งใหญ่ แล้วก็ มีความภาคภูมิใจมากที่ได้นำนักเรียนมาเข้าโครงการในวันนี้ค่ะ